ค่ะกราบสวัสดีงามๆ FC ทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุพารวยค่ะ FC ค่ะ ค่ะ FC ท่านใดเข้ามาแล้วแอดก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสุพารวยไว้เด้อค่ะ เพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆเด็ดๆจากทางช่องสุพารวยเนาะค่ะ FC ค่ะ ค่ะ อันนี้บรรยากาศตอนเช้าๆก่อนสวดมนต์เช้าเนาะค่ะ FC เนาะค่ะ ค่ะช่องนี้ยังเป็นช่องน้องใหม่อยู่เด้อค่ะเด้อจังใดก็ฝาก FC กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe ให้เด้อค่ะ FC เด้อเพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางดีๆจากทางช่องสุพารวยค่ะ FC ค่ะ ค่ะบัดนี้เฮาก็มาเตรียมตัวสวดมนต์เช้านำปู่เฮาไปเลยค่ะ
บ่มีพลัง <laughs> เออลูกไปซอยบ่โอ้ยคักหลายเมืองไฟใหม่อันนี้จนกระดิ่งขาด
กระดิ่งขาดเลย
เออเกินอยู่หั่นล่ะเด้อ
เอาละเด้อเอาละเด้อ
ลงบ่เปลี่ยน
ลงบ่เป็นเด้
เมากาแฟ
เมากาแฟลงบ่เป็น อันพออันอาจารย์นั้นว่า
บ่ขึ้นบ่พากันปิดเบิ่งขวดน้ำ <laughs> กระดิ่งไปเบิดที่21 22จะไปพ่นยาตัวนี้22 23 23คลินิกหมอนเปิดออกมาเอาจอไปจองคิวไว้ให้ล่วงหน้า เอาตั้งไหมว่าไง
เมื่อคืนนี้ปู่ดำเพิ่นมาว่าคันอยากมาอยู่นำอีพ่อหลายเด้เพิ่นว่า ก็เลยว่ามีแล้วแลกเปลี่ยนตัวปู่เพิ่นสวดมนต์เพิ่นอยู่พุ่นปู่เพิ่นว่าคันบอกเลขถูกสามตัวตรงๆสิมาขออยู่นำอีพ่อหลายเด้ว่าซั่นพ่อ
มาโลดมาโลดใครอยากมามาเลย
ค่ะเพิ่นว่าอั่นเห็นปู่สวดมนต์มานั่นแท้มาศรัทธามาอยากมาอยู่นำแท้ว่าซั่นว่า
มาก็มา
คนเดียวสิ
ฮะ
เจ้าขาคนเดียว
เช้าขาคนเห็นปู่มาแล้วเลื่อมใสอยากมาอยู่นำปู่หลายเด้ว่าซั่นเพิ่นว่าเพิ่นมา
นะอ่ะบัดนี้เข้าสู่การทำวัดเช้าน้อมกายน้อมใจกล่าววาจาพร้อมแล้วกราบทำใจยากก็บ่ยากโอ้ยสุดยากบักสิเฒ่ากว่านี้เด้ อิมินา สักกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ สาธุ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ หันธะมะยังพุทธัสสะภะคะวะโต บุพพาภาคะนะมะกะลังกะโรมาเส นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ หันธะมะยังพุทธาภิทุติงกะโรมาเส โยโสตถาคตโต อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณะสัมปันโน สุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธัมมสารถิ สัตถาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวา โยอิมังโลกังสะเทวกังสะมานกังสะพรหมกัง สัสสะมณพราหมณิงประชังสะเทวมนุสสังสยัง อภิญญาสัจจิกตวาปเวเทสิ โยธัมมังเทเสสิ อธิกัลยาณัง มัชเสกัลยาณัง ปริโยสนกัลยาณัง สาทังสะพยัญชนะ เกวราปริปุณัง ปริสุทธัง พรหมจริยัง ปกาเสสิ ตะมะหังภะคะวันตัง อภิปูชยามิ ตะมะหังภะคะวันตัง ศิรสานะมามิ หันธะมะยังธัมมาภิทุติงกะโรมาเส โยโสสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม สันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตัง เวทิตัพโพ วิญญูหี ตะมะหังธัมมัง อภิปูชยามิ ตะมะหังธัมมัง ศิรสานะมามิ หันธรรมยังสังฆาอภิทุติงกโรมาเส โยโสสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ยะทิทัง จัตตาริ ปุริสายุคานิ อัฏฐะ ปุริสะปุคคะลา
เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรัง ปุญญเขตตัง โลกัสสะ ตะมะหัง สังฆัง อภิปูชยามิ ตะมะหัง สังฆัง สิรสา นะมามิ หันทะมะยัง รัตนะตะยะปะนะคาถาโย เจวะ สังเวคปะริกิตนะปะทัญจะ ภะณามาเส พุทโธ สุสุทโธ กรุณามหันนโว โย จันตาสุทาภรญาณโรจโน โลกัสสะปาปุปะกิเลสฆาตโก วันทามิพุทธัง อะหะมาทะเรนะตัง ธัมโมจะ ทีโป วิยะตัสสะ สัตถุโน โย มัคคัปปะกามัทธเภทะภินนะโก โลกุตตะโร โยจะ ทัฏฐะทีปะโน วันทามิธัมมัง อะหะมาทะเรนะตัง สังโฆ สุเขตาภยติเขตสัญญิโต โย ภิทัสสันโต สุขตานุโพธโก โลลัปปะหีโน อริโย สุเมธัสโส วันทามิสังฆัง อะหะมาทะเรนะตัง อิจเจวะเมกันตาภิปูชเนยยกัง วัตถุตายัง วันทยตาภิสังคตัง ปุญญัง มายายัง มะมะ สัพพุปัททวา มา โหนตุ เว ตัสสะ ปะภาวะสิทธิยา อิธะ ตถาคโต โลเก อุปันโน อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ ธัมโมจะ เทสิโต นิยยามิโก อุปสมิโก ปรินิพพานิโก สัมโพธคามี สุขตปเวทิโต มายันตัง ธัมมัง สุตตวัง เอวัง ชานามา
ชาติปิทุกขา
ชราปิทุกขา มรณัมปิทุกขัง โสกะปริเทวนะสุปายาสาปิทุกขา หะปิเยหิ สัมปโยโค ทุกโข ปิเยหิ วิปโยโค ทุกโข ยัมปิฉัง นะ ละภะติ ตัมปิ ทุกขัง สังขิตเตนะ ปัญจุปาทานขันธาทุกขา เสยยะถิทัง รูปูปาทานขันโธ เวทนูปาทานขันโธ สัญญูปาทา สังขารูปาทานขันโธ วิญญาณูปาทานขันโธ เยสัง ปริยาระระมโน โส ภะคะวา เอวัง พะหุลัง สาวะเก วิเนติ เอวัง ภะคะวา จะ มะนัสสะ ภะคะวะโต สาวะเกสุ อนุสาสรี พะหุลา ปวัตตาติ รูปัง อนิจจัง เวทนา อนิจจา สัญญา อนิจจา สังขารา อนิจจา วิญญาณัง อนิจจัง รูปัง อนัตตา เวทนา อนัตตา สัญญา อนัตตา สังขารา อนัตตา วิญญาณัง อนัตตา สัพเพ สังขารา อนิจจา